จะทำยังไงดี ปัญหาหนักใจอันดับหนึ่งของคนท้อง ถ้าไม่อยากหน้าท้องแตกลาย ต้องห้ามทำสิ่งเหล่านี้นะคะ แต่ก่อนจะไปดูแวะกดไลค์ตรงนี้เป็นกำลังใจให้ทีมงานนะคะ ใครที่กดไลค์ขอให้แม่ท้องคลอดง่ายคลอดไว ไม่เจ็บไม่จนนะคะ ปัญหาที่ทำให้กวนใจคนท้องอย่างเราๆ คงไม่พ้นเรื่องปัญหาหน้าท้องลายค่ะ เป็นเพราะท้องที่ขยายขึ้นอย่างรวดเร็ว จึงทำให้ผิวหน้าท้องแตกจนเห็นลายที่ชัดเจน ข้อห้ามที่คนท้องต้องงด ถ้าไม่อยากทำลายหน้าท้องของตัวเองไปมากกว่านี้ มาดูกันเลยค่ะ 1. ห้ามอาบน้ำร้อนสำหรับแม่ท้องที่เคยติดการอาบน้ำอุ่นหรือน้ำร้อนต้องงดไปก่อนค่ะ เพราะน้ำร้อนจะยิ่งทำให้ผิวแห้ง ยิ่งอาบน้ำนาน ผิวก็ยิ่งแห้งมากขึ้น ทำให้ผิวหน้าท้องแตกลายมากขึ้นไปด้วยค่ะ ควรอาบน้ำในอุณหภูมิปกติไม่ร้อนจนเกินไป จะช่วยให้ผิวชุ่มฉ่ำมากขึ้นค่ะ 2. ห้ามคันหรือเกาหน้าท้อง ถ้าแม่ท้องเริ่มรู้สึกคันต้องตีมือตัวเองเลยค่ะ เพราะการคันหรือการเกาหน้าท้องจะทำให้โครงสร้างคอลลาเจนตรงผิวหน้าท้องเกิดรอยแตกมากขึ้น ซึ่งยิ่งทำให้หน้าท้องเกิดรอยแผลและรอยแตกมากกว่าเดิมค่ะ 3. ห้ามลืมทาครีมหน้าท้อง ทาครีมเป็นการบำรุงผิวหน้าท้องให้ชุ่มชื้นและไม่แตกลายค่ะ ซึ่งควรทาเป็นประจำทุกวันเช้าและก่อนนอน จะทำให้โครงสร้างผิวแข็งแรงมากขึ้น แม้ว่าจะคลอดลูกแล้ว หลังคลอดก็ควรทาอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาสุขภาพผิวพรรณนะคะ 4. ห้ามดื่มน้ำน้อย การบำรุงผิวที่ดีต้องบำรุงจากภายในสู่ภายนอกค่ะ ดังนั้นแม่ท้องควรดื่มน้ำให้สม่ำเสมอ เพื่อผิวพรรณที่ชุ่มชื้น ลดอาการท้องแตกลาย คนท้องควรดื่มน้ำวันละ 8-10 แก้วต่อวัน นอกจากบำรุงผิวแล้ว ยังช่วยเสริมการเติบโตของลูกในท้องอีกด้วยค่ะ และข้อสุดท้าย 5. ห้ามลืมทานอาหารที่ดี นอกจากการบำรุงผิวให้ชุ่มชื้นด้วยการดื่มน้ำแล้ว อย่าลืมเสริมสารอาหารที่ช่วยให้ผิวพรรณดี โดยเฉพาะผักและผลไม้ที่มีวิตามินสูงและสารคอลลาเจน เช่น ส้ม อะโวคาโด แอปเปิล และมะเขือเทศ ยิ่งทานยิ่งเสริมผิวหน้าท้องให้สุขภาพดีค่ะ นอกจากดูแลสุขภาพหน้าท้องในช่วงตั้งครรภ์แล้ว หลังคลอดอย่าลืมดูแลอย่างต่อเนื่องนะคะ เพื่อให้หน้าท้องของเรากลับมามีผิวสวยและสุขภาพดีค่ะ รักษาสุขภาพเพื่อลูก รักผิวพรรณเพื่อตัวเอง
อยากรู้อย่าลืมกด subscribe ปุ่มวงกลมตรงกลางไว้นะคะ และกดปุ่มกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่อัปเดตก่อนใคร รู้ก่อนดูแลตัวเองก่อน ลูกคลอดออกมาแข็งแรงแน่นอนค่ะ
กดเลย